แม่ไปตบหัวพี่ดุย
แล้วไงอ่ะ
แล้วคนปกติเขาตบหัวเขาตบกันเนี่ยหัวอย่างเงี้ย ไม่ตบ เขาจะกลับมาเร็ว ตบ จับยุงเลยมึง เขาจะกลับมาเร็ว
ลุก
อุ้ยมันเห็นว่า คิดว่าเขาไม่ตบ
อ๋อเหรอ
เขาไม่ตบ
ไม่ตบ แม่ตบว่ะ
แล้วลุกไปแบบ
ใช่ไหม
นึกว่าธุรกิจ ตบแบบดันอะ
เออใช่
ขอไปหมดแล้วเร็ว ฟอร์มชอบใจแน่
ลืมถ่ายคลิปไปนะ
โอ้ยปวดหัว
ไปใกล้เสร็จแล้ว
ไอ้เต็นท์ที่เสาไอ้เสาร์อาทิตย์อยู่ไหนครับเต็นท์อะ ไปรอเลย
เออไปรอเลย
ทุกคืนฉันยืนร้องไห้ ข้างเสา เป็นนางบังเงาปวดร้าว ใจ ฉันจำทนเดินถนน คนเล ก้าวลนลงเหว
หลับเพลินนะดิ